ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากินสาวบ้านป่าพามากินอาหารบ้านๆเองนะครับพี่น้องขา วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายพี่น้อง ก็มีมีหมกปลารวมดูสิครับพี่น้อง หมกปลารวม มีปลาซิวปลาหมอปลาขาวรวมหมดเลยค่ะ ลูกเล็กๆนะคะที่เขาก็ใส่ไอ้อ้วนใส่อะไรอะ มานะคะพี่น้อง หมก นี่ก็เออน้ำพริกคั่วค่ะพี่น้องก็มีผักผักบุ้งนา หอมๆมาค่ะ กินข้าวเลยค่ะพี่น้อง อืม กรอบอร่อย หอมด้วย มาค่ะ อืม อืม ฝนตก ทั้งวัน ทั้งคืนทั้งวันอ้วกไก่ ทั้งคืนทั้งวัน อากาศหนาวอากาศเย็น ไก่มันกินอิ่มแล้วมันก็ออกไปแล้วเนี่ย นี่ค่ะ ปลารวมนะพี่น้องค่ะ หมก หมกใส่ใบกะเพราอ่ะพี่น้อง ทรงเครื่อง ปลาซิวลูกเล็กๆ ปลาขาว ยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เจ็บขาพี่น้อง นี่คือน้ำพริกค่ะ อืม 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 มาเลยพี่น้องหมกแบบบ้านๆแซ่บหลาย ของชอบคือ น้ำพริกคั่ว อร่อย อืม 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 สวยเนาะ กรอบด้วย ไม่มันโดนฝนนะพี่น้อง แล้วยอดมันก็โผล่ มันก็กรอบอืม อืม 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 ขมๆนะเนี่ย ลูกเล็กๆอ่ะลูกปลาซิวอ่ะ ปลาซิวปลาช่อนปลาหมอ รวมหมดเลย มาเด้อพี่น้อง อืม อืม สะอ่อนมาก อืมผักบุ้งนาสะอ่อนสะอ่อนพี่น้องดูสิ อืม อืม อืมคลุกข้าว มาเด้อพี่น้อง อืม ส่วนใหญ่เลือกแต่ลูกเล็กๆมันนะคะ อืม ขอกินผัก อืม อืม สวยๆ หอมๆ อืมอืม อืม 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 คิดถึงทุกคนนะคะ แต่คนยากก็ พอเดินได้อยู่ ใจไม้เท้า เป็นอะไรที่ คาดไม่ถึงจริง อืม อืม อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเวลา อืม อร่อย น้ำพริกคั่ว จะพยายามไม่กินน้ำเย็นครับพี่น้อง ช่วงนี้จะขอกินน้ำอุ่น ขอกินน้ำอุ่นครับพี่น้องค่ะเพราะว่า น้ำอุ่นน่ะน้ำเย็นทำให้เราปวดหัวได้นะพี่น้องมันเย็นปวดหัวปวดฟันอะไรอย่างเงี้ย อย่าเลยต้มต้ม <coughs> ต้ม ต้มน้ำดื่ม น้ำอุ่นๆนะพี่น้องค่ะ น้ำอุ่นๆจะได้แปลว่าให้ให้มันคลายเส้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่น้องค่ะเพราะว่าน้ำเย็นนี่มัน มันปวดนู่นปวดนี่นะคะพี่น้องโอเคค่ะก็มาแป๊บหนึ่งก็สัญญาก็ไปแล้วนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณนะข้างมารับชมนะคะและเป็นห่วงกันนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ